ขอมาหรือไม่ ไม่นานเท่าไรว่าไงบอกเลย
ใจเย็นสักหน่อยแล้วค่อย
ขอหอมหน่อยได้ไหม
แม่มาขอ
อย่าเพิ่งตัดพอผูกข้อมือก่อนเปิดเผย
ผู้ใหญ่ยอมรับ
เสร็จสับก็เข้าหอเลย
ได้ ง่ายไปไหม เอ่ย
คืนช้าเดียวเธอ มีลูกสักโลก
น้องอ้ำพรนภามาลัยนาคครับ
หยุดเลย
อะไรเนี่ย
ไม่ยอมนะยังไงก็ไม่ยอมเรื่องนี้
ใจเย็นๆก่อน
ยอมไม่ได้
ใจเย็นๆก่อนสิ
เย็นไม่ไหวแล้ว
ดุซะด้วย
ดูหรือนี่พี่ชาย
จ๋า
มาทำให้ใจ
นี่
รัก
พี่ขอเวลาออกก่อนนะ โอ้โห
โอ้
ขอบคุณรางวัลน้ำใจที่พี่สาวมาให้ด้วยนะครับ
เป็นอะไรเนี่ย
ตายแล้ว
เอ้า
ยอมออก ไปนอกบ้าน
โอ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
เสียจน
ไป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 
ตัว สายดอกมันลงคอ ไป
ใจเย็นๆก่อนสิ
ไม่อะไร ของเก่า
นี่มันอะไรกันเนี่ย
โอ้
มานั่งระพันฝันเฝ้า
ตายแล้ว
แต่ส่วนว่าวส่วนขอเล่นนะคะ ขอเล่นนะคะ
ได้ ได้
ไม่ทันใจซะด้วย
ไม่ขัดใจ ส่วนว่าวส่วนคอ พยอดผลชนคนก็
จ๋า
เคยมีชื่อก็แก่
เออ
เอารักแบบแดงเล่เอาเหมือนพวกแก่คิ้วกอกพอเที่ยว ปลุกเสกไม่เลือกนาง น้องกอ
โอ้โห ใครเป็นนางเอก
ใจเย็นๆก่อนนะ
หนูนี่นางเอกอยู่แล้วค่ะ
อย่าเพิ่งทะเลาะกันใจเย็นๆนะ เย็นๆก่อนโอ้โห
ฟังเขาด่า ว่า
ไปรับรางวัลก่อน
ได้ ฟังแล้วมันให้โมโห โมโหแล้วนะ
นี่โมโหแล้วเหรอเนี่ย
โมโห
ขอแรงๆหน่อยดิ
ต้องไขลานได้ไหมคะต้องไขลานได้ไหม
ฟังเขาด่า ว่าได้ ฟังแล้ว
ใจเย็นๆก่อนนะ
มันให้
เย็นไม่ไหวแล้ว
โมโห พอหน้าบน คนก็คุยอะไรกัน
ฮะ
ทำไม
ไม่มีอะไร
ถึงโง่ งมคอ
เขารักกันยะ
นี่เขาเป็นสาว
วันก่อน
มาจากไหน
เอาไหม
เอา
รักมากไม่ต้องไป
หนูขอเอาตังค์ไปค่าเทอมก่อน
แม่
ขอบคุณนะครับขอบคุณรางวัลน้ำใจ
ขอบคุณสำหรับรางวัลมากๆเลยนะคะ
นี่เขาเป็นสาวมาจากไหน มาทำเป็น
ขอบคุณนะคะ
ไร เดียงสา
ทำไมล่ะ
ชะลอยคงเป็น ช้างป่า
โอ้โห
แต่ ออกมาจากท้อง มาวางกล้ามแม้ทำเป็นเก๊ก
สู้เขาสู้เขา
คิดว่าเป็นนางเอกลิเก แน่อยู่แล้วค่ะมันน่าทะนอง กล่อมเฮ วิเลียงไอ้เค ไอ้โค ถ้าอ้ำเป็นนางเอกพ่อมีต้องขายทั้งเครื่องขยาย ลำโพง
ยอมไม่ได้ยอมไม่ได้
โอ้ย
แฟนฉันนะเนี่ย
ของหนู
อย่าดื้ออย่าเพิ่งดึง
ของพี่
ไม่ให้
นี่อย่าเพิ่งดึงกันสินึกก่อนอยู่นึกไม่ออก
เอาเหรอ
อย่าเพิ่งดึง เอาใหม่
หนูผูกแขนไปแล้วดึงไม่ได้แล้ว
เห็นไหมล่ะลืมเลย
เอาหนูผิดแล้วเนี่ย
ฮีโร่เสียด้วย ช่วยไม่ได้ หล่อจนต้องให้ สาวห่วง สองคนตั้งท่า มาประท้วง ใครเราจะควงแขนโค้งโอ้ยนี่ใจเย็นๆสิ
ทำไมอ่ะ
ก็มาดิคะ
เขามาแย่งแฟนฉันน่ะ
อย่าไปผลักเขาแรงสิ
ทำไมอ่ะ
ตัวเขาใหญ่กว่าหนูอ่ะ
ตายแล้วกล้าพูด
ใครเราจะควงแขนโค้ง
ทำไมจ๊ะ
ไม่พอนะพัง ฟังพี่โปรดฟังทางนี้นะน้อง
ฟังอยู่จ้ะ
เจ้ายังเด็ก ไม่เกี่ยวดองนี่เจ้ายังเด็ก ไม่เกี่ยวดอง
กลับไปกินนมแม่ก่อนนะ
พี่พูด
ดูสิ มาว่าหนูดิ
พี่ไม่จับจองจงจอง จะเลี้ยงพรนภา เอาไว้สำหรับ
อะไรจ๊ะ
เลี้ยงไว้ทำไม
ช่วย บิวพับ กระโปรง
ไม่ยอม หนีไม่ได้ขายหน้ามาสิมาขอทำอะไร
เอ้ย
แน่มาเลยมาเลย
โอ้โหแรงดีซะด้วย
อย่าทำอะไรฉันนะฉันสู้ไม่ได้หรอก
พี่บิวนะไม่ใช่พี่อ้อมนะ ใจเย็นๆก่อนนะ โอ้ย นี่ เฮ้ย นี่คน บัตรตบ เจ็บไปเนี่ย เหวี่ยงเข ปิวเลย
โอ้โหร้องไห้
โอ้ เออ พี่ก็เอ้ย สาวคุณมา เอ้ย
เดี๋ยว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 เอาแค่ดัดจริตพอ
ฮะ
เอาแค่ดัดจริตพอ
โอเค
นี่